ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ผมจะพานะนะทุกท่านนะครับมาตกปลากันนะครับอยู่ที่อ่างเก็บน้ำนะครับ บ้านลาดนะครับ อยู่ตำบลบ้านเบิกนะครับอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีนะครับ ก็หมายนี้นะครับก็ช่วงนี้เป็นปลานิลนะฮะกำลังเข้านะครับ ก็จะลองมาซ้ำดูก่อนนะครับก่อนที่ก่อนที่ปลามันจะ ไม่เข้าฝูงนะครับ ก็วันนี้ก็มีนานามาตกกันหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับมีหัวบ่อนนคนหนึ่ง นะครับแล้วก็จะเป็นฝั่งทางนู้นอีก เจ็ดแปดคนนะครับแต่ก็น้อยกว่า เมื่อวานนี้นะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้ลองดูกันนะครับว่าจะมีผลงาน ปลานิลกี่แต้มนะครับเดี๋ยว วันนี้จะมาบอก สูตรเหยื่อในการใช้ตกวันนี้ด้วยนะครับผม ครับก็สำหรับสูตรเหยื่อในวันนี้นะครับที่ผมจะใช้นะครับอันนี้เป็นของเก่าเมื่อวานนี้นะครับก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรา ผสมรวมไปเลยนะครับก็ หลักๆนะครับก็จะเป็นนี่นะครับ เหยื่อตกปลา Family ไผ่เขียวนะครับ นี่นะครับผมไผ่เขียวหนึ่งถุงนะครับ เทลงไปเลยครับ ถุง แล้วก็วันนี้ผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ ของ Family เหมือนกันครับเป็นสูตรปลารวมนะครับ ครับใส่ลงไปเลย แล้วก็พระเอกของงานนะครับวันนี้วันนี้จะเปลี่ยนมาใช้เป็นลำนะครับ ลำหมูนะครับ เนี่ยราคาสิบห้าบาทนะครับเมื่อกี้สองถุงถุงละยี่สิบนะครับ อันนี้สิบห้าบาทนะครับก็ไม่รู้ว่ามันครึ่งโลถึงหรือเปล่านะครับ ใส่ไปเลยครับ นะครับ ใส่ให้หมดเลยครับ โอเคครับแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราก็ผสม ให้เข้ากันนะครับ นี่นะครับถ้าเกิดว่ามันไม่เหนียวเราก็ ใช้น้ำในบ่อนี่นะครับ ผสม นิดเดียวก็พอนะครับ ครับก็หลังจากที่ผสม เหยื่อทั้งสาม อย่างเข้ากันแล้วนะครับผมก็ใช้น้ำในบ่อนะครับ ผสมเข้าไปหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ คลุกให้เข้ากันก็จะได้มาประมาณนี้นะครับนี่ครับมันก็จะเหนียวหน่อยนะครับ ก็ตัวนี้เราเพิ่มได้นะครับถ้าจะให้เหนียวอีกก็ใส่ไปอีกนะครับ โอเคครับพร้อมแล้วครับเดี๋ยวไปตกกันเลยครับ ครับผมก็นี่นะครับเราก็ ปั้นเหยื่อแบบนี้นะครับ แค่นี้เองครับ กับตะกั่วนะครับตะกั่วเม็ดไม่ต้องใหญ่นะครับ นี่ครับ ครับเดี๋ยวตีเหยื่อกันครับ เนี่ยครับมีนักตกปลา ขับรถมาตกกันนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ตีไม่ต้องไกลนะครับก็ประมาณจาก ใช้ตลิ่งเนี่ยสิบประมาณสิบเมตรได้นะครับ ครับก็พอเราตีเหยื่อลงถึงพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ กอสายให้ตึงแค่นั้นเองนะครับไม่ต้องเปิดหน้ารอกไม่ต้องเปิดเบรกนะครับเพราะว่าปลามันไซส์ไม่ใหญ่นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปลงเบ็ดที่เหลือต่อเลยครับ มาแล้วครับทุกคนครับ สามแต้มเลยครับอันนี้ ไซส์ไซส์ดีๆด้วยนะครับผม โอเคครับสามแต้มแรกของเรานะครับสำหรับเช้านี้นะครับ มาแล้วครับแต้มที่สี่นะครับตัวนี้ตัวดีขึ้นมาหน่อยนะครับผม โอเค โอ้โหนะครับตัวนี้ ตัวนี้ไซส์ใหญ่เลยนะครับเนี่ยครับสี่นิ้วเลยครับตัวนี้ครับ ไซส์สวยครับตัวนี้ อันนี้เพิ่งตีไปนะครับผมตีไปประมาณสิบวิสิบวินาทีนะครับผมเข้าเลยครับ ตัวนี้ สวยเลยครับสี่นิ้วเลยครับตัวนี้ ก็ตอนนี้ผม ลงเบ็ดเล็กไปทั้งหมดห้าคันนะครับวันนี้แล้วก็ตีเป็นเบ็ดใหญ่นะครับผมคันสิบฟุตนะครับตีปลาใหญ่นะครับตีทิ้งไว้คันหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาลองลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าวันนี้จะมีปลาใหญ่เข้ามาหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆปลาเล็กเนี่ยครับปลานิลครับได้แน่นอนครับผม หลุดไปตัวนึงครับนะ ได้สองตัวเลยครับแต่พอดีตอนที่ ม้วนลอกขึ้นมานะครับมันดิ้นหลุดนะน่าจะติดหมิ่นนะครับ น่าจะติดหมิ่นไปนิดนึงนะครับผม ครับผมนะครับแต้มนึงครับผม โดนนะครับคันนี้ <laughs> ที่คันยาวไม่อยู่นะครับ ครับ อยู่ไหม โอ้ อยู่นะครับแต่ตัวนี้เป็นปลาอะไรนี่ครับแก้มช้ำนะครับ ตัวเล็กมากเลยนะครับเดี๋ยวปล่อยไปนะครับ อืม เนี่ยครับผมปลาแก้มช้ำนะฮะ แห่ทองอะไรหรือเปล่าเนี่ย ปล่อยไปนะครับ นี่ครับ อีกหนึ่งแต้มครับผม เดี๋ยวดูคันที่สามพร้อมกันเลยนะครับ นี่ครับคันที่สามก็โดนนะครับไซส์พอๆกันเลยนะครับ ครับ นี่ครับกินสามคันติดเลยนะครับเนี่ย นี่อีกตัวนึงครับ โอ้ วัดไม่ทันเลยนะครับ ครับหมายแต้มครับผมตัวนี้สวยๆเลยนะครับผม สวยครับตัวนี้ แต้มครับ แต้มครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวคันนี้นะครับ ผมปั้นเหยื่อไม่ทันเลยนะครับ หนึ่งแต้มครับ ปั้นเหยื่อไม่ทันเลยนะครับ สอง สองตัว ครับผมหมายแต้มครับนะครับ สองแต้มนะครับ นี่แต้มนะครับผมนะครับตัวนี้สายสวยขึ้นมาหน่อยครับสามนิ้วครับ
ติดแล้ว นั่นไงว่าแล้ว
แต้มครับผมนะครับ
ติดตะข่ายหรือติดอะไรนะเนี่ย
อ้วนท้องปิบเลยครับ
นั่นไง อะไรวะ น่ะของเขาติดทีสองทีสองทีนี้ของเราแหละ
ครับผมนะครับอันนี้อีกสองแต้มนะครับ มาอีกหนึ่งแต้มนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยง ห้าสิบนาทีนะครับ คันนี้สุดยอดครับนะครับสามแต้มเลยนะครับ นี่นะครับสามแต้มสามแต้มสามแต้มครับผม อีกหนึ่งแต้มครับนานาครับ นะครับสามแต้มครับผม <laughs> อันนี้สุดยอดเลยครับผมนะครับ สี่แต้มนะครับผมตัวนี้ เมื่อกี้คันนี้ก็มีตอดอีกนะครับเนี่ยคันริมเนี่ยผมเพิ่งตีไปนะครับ นี่ครับอันนี้ก่อนสี่แต้มครับผมวัดไม่หวัดไม่ไหวเลยนะครับ แต้มครับผมนะครับ หนึ่งแต้มครับนะ
โอ้ตัวใหญ่ด้วยนะ
ใหญ่ไหมนี่ใหญ่นะ
ใหญ่อยู่
อันนี้อีกสองแต้มครับ ครับนาครับสองแต้มครับพันกันมาเลยครับเนี่ย ครับผมก็สรุปผลงานนะครับวันนี้นะครับ ก็ เนี่ยครับผมได้อยู่น่าจะมาสักสี่โลได้นะครับ นี่ครับ โอเคครับผมก็พอดีเหยื่อหมดพอดีนะครับแล้วก็วันนี้อากาศร้อนมากเลยนะครับร้อนแบบไม่มีลมเลยนะครับ ร้อน ร้อนไม่มีแสงแดดนะครับเป็นร้อนแบบอบอ้าวครับแล้วลมไม่กระดิกเลย เหงื่อผมออกเยอะมากเลยนะครับ <laughs> เนี่ยเหนื่อยมากครับแล้วก็เหยื่อหมดพอดีครับผมก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงนะครับนี่ครับผลงานปลารวมของเรานะครับ โอเคก็ได้อยู่นะครับผมสี่โลได้นะครับ โอเคครับ ก็อย่าลืมนะครับผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับถ้า นานาอยากมาตกตรงนี้นะครับก็ลองดูสูตรเหยื่อที่ผมผสมให้ดูนะครับรับรองว่าได้ผลแน่นอนเลยนะครับผม โอเคครับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ ครับผมปลารวมครับ